เดี๋ยวมึงไปซื้อของกินให้กูหน่อย เอาเป็นข้าวซอยไก่ แล้วก็โอเลี้ยงถุงนึง เดี๋ยวมึงออกไปจากตึกนะพอมึงออกจากตึกเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายพอมึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงเห็นซอยใช่ป่ะมึงไม่ต้องเข้าซอยเลยนะไม่ต้องเข้าซอยอันนั้นอะข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าสี่สิบเจ็ด อ่าเข้าซอยอะมันสี่สิบห้า
ไม่ต้องเข้าซอย มึงจะแดกไหมเข้าซอยน่ะตกลง
กินกูกินไงกูกินข้าวซอยข้าวซอยเนี่ย มันราคาสี่สิบห้าอยู่แล้วอ่าแต่มึงไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ดอ่ะ
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
กินกูกินกูกินอ่า
แล้วมึงบอกกูข้าวซอยไม่ต้อง
มึงไม่ต้องเข้าซอยอ่ะแต่กูอ่ะกินข้าวซอย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ ข้าวซอยสี่สิบห้า
อ่า
เมื่อกี้มึงยังบอกกูแบบแบบว่าสี่สิบเจ็ด มึงให้ทิปให้ทิปเขาหรือว่าอะไรให้กูให้ทิปเขาสองบาท
ไม่ได้ให้ทิปไม่ได้ให้ทิปเข้าซอยกูเนี่ยสี่สิบห้า
อ่า
แต่มึงไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ด
ถ้าเข้าซอยสี่สิบห้า
อ่า
ไม่เข้าซอยสี่สิบเจ็ด
อ่า
กูเข้าซอยไม่ดีกว่าแล้วสี่สิบห้าชิบหายไม่เข้าซอยก็สี่สิบเจ็ดบาทแพงกว่ากันสองบาทมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอเลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้สองบาทยังซื้อโอเลี้ยงได้ ไอ้เหี้ยแล้วใครขายว่าโอเลี้ยงสองบาท
ใช่มึงคุยกับใคร
กูหัวไหล่กู
อ๋อแล้วไปเฮีย เออไอ้ ข้าว ข้าวซอย ข้าวซอยสี่สิบห้ามันสี่สิบห้าอยู่แล้วมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มึงเนี่ย ห้ามเข้าซอยสี่สิบเจ็ด เข้าใจไหมเข้าซอยสี่สิบเจ็ดไม่ได้
อ้าว ก็เข้าซอยสี่สิบห้า
อ่ะ
แล้วกูจะไปเข้าซอยสี่สิบเจ็ดทำไมอ่ะ เขาเออถ้าเขาลดราคามาเหลือสี่สิบสามกูโอเค ขึ้นมาสี่สิบเจ็ด ก็ให้เขาสี่สิบห้าก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย
เดี๋ยวใส่แก้วแล้วมึงให้เขาใส่ถุงอีกทีไม่เปลืองที่หมาย
ตกลงมึงกินไหมข้าวซอย
กินกูกินกูกินกูกินเอาอย่างงี้นะเดี๋ยวอ่า ไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ดแต่เข้าซอยสี่สิบห้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไม่เข้าซอยสี่สิบเจ็ดเออมึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว ไม่ต้องเข้าซอยสี่สิบเจ็ด
อ่า
ถ้าเข้าซอยสี่สิบห้า
เออ
กูก็ซื้อแต่โอเลี้ยงอย่างเดียวสี่สิบเจ็ดบาทมันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหายเอาหลอดเปล่า
เอาก็
แยกน้ำกับน้ำแข็งเปล่าโอเลี้ยงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไกลไอ้สัตว์
เนี่ยเวลาหิวมึงตั้งมึงมึงต้องมีสติดิมึงสั่งมั่วมึงแล้วตังค์อ่ะตังค์มึงก็ไม่ให้กูมา มึงใช้อย่างเดียวเลยสี่สิบห้า สี่สิบ